สวัสดีครับพี่น้อง ด่วนแย่แล้วพี่น้องเอ้ย แย่แล้วเงินชาวนาพี่น้อง ไร่ละ 1,000 บาท บ่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือน แบงก์ชาติพี่น้อง ร่อนหนังสือคัดค้าน แบงก์ชาติร่อนหนังสือคัดค้าน ส่งให้กับเลขาสำนักนายกรัฐมนตรี คัดค้านพี่น้อง บ่ให้จ่ายเงิน 1,000 บาท บ่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือน เงินชาวนานี่ ย้านว่าเศรษฐกิจจะล่มสลายหรือว่าอีหยังของเพิ่นหลายอย่างพี่น้อง เอกสารน่ะ พ่อใหญ่กานต์มีแฟ้มภาพแฟ้มข่าวเนาะครับเนาะ แฟ้มภาพแฟ้มข่าว ขอบคุณทางช่อง 3 เนาะครับเนาะ ท่านสรยุทธ์ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันจะมีผลกระทบกับเงิน 1,000 บาท บ่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือน ที่ นบข. ที่ นบข. วะ ที่ ธ.ก.ส. จะประชุมเนาะครับเนาะ ที่จะประชุมเร็วๆ นี้ แต่ว่าคณะรัฐมนตรียืนยันว่าจะซ่อยเหลือชาวนา จะจ่ายเงินชาวนาได้ตามปกติพี่น้อง ทางคณะรัฐมนตรี แต่ก็รอเบิ่งซะก่อนว่าให้ ธ.ก.ส. เคาะบอร์ด หรือว่าวันจ่ายที่แน่นอนเนี่ยก็คือให้ ธ.ก.ส. ประชุมแล้วก็เคาะตารางการจ่ายเงินออกมาเนาะครับเนาะ ว่าจะจ่ายได้หรือบ่ได้ ว่าจะจ่ายมื้อใด วันไหน เดือนไหน แล้วภาคไหน จังหวัดไหนก่อนเนาะครับเนาะ ให้มันชัดเจนซะก่อนนะ เงินชาวนานี่เนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็คือทางแบงก์ชาติเนี่ยคัดค้านพี่น้อง คัดค้าน ส่งหนังสือมาแล้วเนาะครับเนาะ ให้กับเลขาสำนักงานคณะรัฐมนตรีแล้วเนาะครับเนาะ โอ้ ก็ เอาฟังเบิ่งพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์ฟังแล้วก็สะอึกคือกันพี่น้อง เนาะครับเนาะ บ่อยากให้มีสะดุดแน่ๆ เงินชาวนาขอเถาะ ไผอย่าไปขวางเนาะครับเนาะ ซ่อยเหลือชาวนานี่ ก็รอเบิ่งซะก่อนพี่น้อง เบิ่งแฟ้มภาพเด้อพี่น้องเด้อ แบ่งแฟ้มข่าว ขอบคุณทางช่อง 3 นำครับเนาะ ที่ได้นำมาเสนอ พ่อใหญ่กานต์ก็ขอบคุณหลายๆ
20 ไร่ หรือครัวเรือนหนึ่งไม่เกิน 20,000 บาท สำหรับเกษตรกรชาวนาที่ขึ้นทะเบียนแล้ว 4.68 ล้านครัวเรือนทั่วประเทศ ใช้เงินงบประมาณแบบจ่ายขาด 56,321 ล้าน เพิ่งจะเป็นที่เปิดเผยท่านผู้ชม แบงก์ชาติ ธนาคารแห่งประเทศไทย
ค่ะ
คัดค้าน ได้ทำหนังสือคัดค้านโดยรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพการเงินแบงก์ชาติ คุณลลิศรามหาสันทนะ ทำหนังสือถึง ด่วนที่สุดถึงเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เสนอความเห็นประกอบ แต่ที่สุดครม.ก็ยืนยันให้จ่ายนะฮะ
ใช่ค่ะ คือการทำหนังสือประกอบเนี่ยเกิดขึ้น 1 วันก่อนจะเข้าประชุมครม.นะคะ แต่ที่สุดก็ออกมา
แบงค์ชาติคัดค้าน การจ่ายเงินให้ชาวนาไร่ละ 1,000 ให้เหตุผลว่าราคาข้าวปัจจุบันสูงขึ้นมาก และราคาปุ๋ยลดลง ผมรู้ ชาวนาจะถามทันที แบงค์ชาติไปดูที่ไหนเหรอ แต่เหตุผลเป็นยังไง
เหตุผลท่านยืนยันอย่างนั้นนะคะว่าโครงการเรียกง่ายๆว่าจ่ายเงินให้ชาวนาเนี่ยมันมีความจำเป็นลดลงเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมา เพราะตอนนี้ราคาข้าวสูงขึ้นมาก ราคาปุ๋ยก็ลดลงต่อเนื่อง อันนี้เรื่องแรกจำเป็นลดลง แล้วยังบอกด้วยว่าถ้าจะให้การดำเนินโครงการได้ผลสัมฤทธิ์ที่จะสามารถยกระดับการผลิตและคุณภาพผลผลิตข้าวได้อย่างเป็นรูปธรรมจริงๆและช่วยลดภาระทางการคลังในอนาคตเนี่ยควรกำหนดเป็นเป้าหมายตัวชี้วัดและหน่วยงานรับผิดชอบหลักที่ชัดเจน มีกระบวนการติดตามและประเมินผลโครงการกำหนดเงื่อนไขให้เกษตรกรพัฒนาการผลิตอย่างยั่งยืนและควรมีแนวทางป้องกันปัญหา moral hazard หรือภาวะภัยทางศีลธรรม
เคยตัว
ก็คือเกษตรกรได้รับความช่วยเหลือซ้ำซ้อนอย่างเงี้ยค่ะและสุดท้ายควรกำหนดกรอบเวลาการชำระเงินคืนให้กับธกส.หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรที่ชัดเจนป้องกันปัญหาด้านสภาพคล่องในอนาคตค่ะ
ก็เป็นความเห็นในส่วนของเศรษฐศาสตร์วิชาการของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติท่านผู้ชม ก็ประมาณว่าเดี๋ยวจะเกิดพฤติกรรมเรื่อง อะไรนะเคยตัวเหรอ
Moral hazard ภาวะภัยทางศีลธรรมจากการได้รับความช่วยเหลือซ้ำซ้อน
ท่านผู้ชม อันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งเราจะเห็นเลย นี่คงจะ มีความพยายามจะให้ข้อมูลด้านนี้ออกมานะว่าแนวคิดของทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไง ขนาดการช่วยชาวนาอย่างที่บอก